สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพศมีแนวทางเพื่อนบ้านตำลาวของเซียนลุนมาฝากพี่น้อง FC คือเก่าครับ มื้อนี้เซียนลุนก็ส่งมาให้แล้วนะครับ สำหรับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าไปแค่ วันจันทร์นะครับ เข้ารอบเดียว ก็หลุดไป2รอบครับอันนี้ก็เซียนก็บอกว่าขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อก็อยากให้มันถูกมันบ่ถูกว่าซั่นครับ ก็ว่ากันใหม่ครับถ้าพี่น้องท่านใดชอบเซียนเพิ่นหรืออยาก ชอบติดตามเซียนเพิ่นมักตัวเลขของเซียนเพิ่นก็ตามเพิ่นได้นะครับเซียนเพิ่นก็ บ่สบายใจคือกันคันยามมันบ่ถูกนะครับยามมันถูกก็ เซียนก็ดีใจพี่น้องก็ดีใจครับ ยามมันหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยกันครับบ่มีผู้ใดอยากให้มันหลุดว่าซั่นเซียนว่า เซียนก็จดนอนบ่หลับว่าซั่น เท่าที่เฮ็ดตัวเลขออกมาก็เขียนลงมาก็มั่นใจว่ามันสิออกนะครับแต่มันก็หลุดไปครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ จังใดก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องก็ยังเป็นกำลังใจให้เซียนเพิ่นตลอด นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เซียนเพิ่นด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เขียนหัวข้อครับเขียนหัวข้อไว้เลยนะครับวันที่7เดือน7 68นะครับ7กรกฎาคม68แนวทางตำลาวเซียนลุน เด่น6กับ7เด่น6กับ7จับคู่2ตัว62 63 72 73 46 74 29 39 40 68 24 03 3ตัว068 963 973 640 264 764ครับ ตัวเลขของเซียนก็มีคือเก่าแหละครับ12คู่12หาง ส่วน3ตัวก็มี6คู่6หางคือเก่านะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับตัวเลขของเซียนนี่ บ่มีขึ้นมีลงนะครับอยู่ซ้ำนี่ครับเป็นมาตรฐานของเพิ่นนะครับ ถ้าพี่น้อง FC บางท่านก็บอกว่า มันหลายตัวถ้ามันหลายตัวเฮาก็ เบิ่งไว้พอเป็นแนวทางก็ได้นะครับ คันว่ามันหลายนะครับ ถ้าชอบนำเซียนเพิ่นก็จังเอาไปลงทุนลองเบิ่งนะครับ พี่น้อง FC เฮาก็จดเด้อครับ จดตามเดี๋ยวสิทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แนวทางตำลาวเซียนลุน 7 มิถุนายน 68 ครับ จับคู่ 2 ตัว 62 63 72 73 64 74 29 39 40 68 24 03 ครับ เน้นนะครับ วงกลมตามเด้อพี่น้องครับ เน้นที่ขีดเส้นใต้ก็ได้หรือสีวงกลมก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ 63 73 46 29 39 40 68 ครับ อันนี้คือชุดที่วงกลมนะครับ เซียนเพิ่นวงกลมให้7คู่7หาง แต่ว่าพศก็อยากแนะนำให้พี่น้องเฮาจับหมดทุกตัวนะครับ เอาหมดทุกตัวเลย เพราะว่าแต่ตามเซียนเพิ่นแล้วก็อยากให้เอาหมดทุกตัวแล้วก็ให้ไปกลับพร้อม ไปกลับบนล่างนะครับ เพราะว่าเซียนเพิ่นวงกลมให้ก็หาลางเทื่อมันก็เข้าตัววง หาลางเทื่อมันก็หลุดนะครับ เซียนเพิ่นก็วงกลมตามที่เซียนมักครับ เพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็วงกลมมาให้ตัวนั้น แต่ว่าตัวเลขที่เซียนจับมาให้12คู่12หางนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่นมั่นใจแล้วนะครับ ที่จับมาให้พี่น้องเฮาครับ ส่วนเลข3ตัวก็มี6หาง 6หางนี่เพิ่นก็ขีดเส้นใต้มาหมดทุกตัวนะครับหมดทุกชุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่อยากให้พี่น้องเฮาเว้นตัวใดตัวหนึ่งอยากให้จับไปทั้งหมดนะครับ ถ้าตามเซียนลุนแล้วนะครับ เวลามันออกมาเฮาสิบ่ได้พลาดนะครับ จับทุกตัวเลยครับ ถ้าบ่ชอบครับก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ชอบเฮาก็เบิ่งเอาไว้เพราะเป็นแนวทาง หรือเอาไว้ห้องไว้เฮก็ได้นะครับ ถ้าออกมาพี่น้องว่าโอ้ยเข้าอีหลีเพิ่นสิว่าเนาะครับ นี่แหละบ่อยากให้ได้ยินคำนั้นนะครับ ให้ได้ยินว่าโอ้ถูกอยู่จั่งซี้นะครับถูกอยู่ เฮาก็สิพศก็สิดีใจนำนะครับถ้าพี่น้องเฮาโชคหมานครับ บ่ว่าแต่พศเซียนเพิ่นก็สิดีใจถ้าพี่น้องโชคหมานหรือถ้าเลขเข้านะครับ ก็หวังว่ามื้อนี้ เริ่มต้นสัปดาห์ก็ น่าจะ ผ่านนะครับคิดว่าน่าจะเข้าเซียนเพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับ ตัวเลขที่เพิ่นเฮ็ดออกมา เมื่อเขียนลง กระดาษแล้วก็ มั่นใจทุกตัวว่าซั่นเซียนว่า อีก ก็มี บางท่านบอกโอ้เลขหลายเลขหลายนะครับ มันก็หลายครับก็ยอมรับว่ามันหลายคู่หลายหาง เพราะฉะนั้นก็ให้ พี่น้อง FC เฮาให้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ ชอบจัดขัดผ่านคือว่าล่ะครับบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะครับ เฮาก็ผ่านไปครับ เพราะว่าตัวเลขบ่มีผู้ใดฮู้มันสิออกตัวใดนะครับ เซียนก็บ่ฮู้พศก็บ่ฮู้พศก็เป็นแต่เพียงสื่อกลาง ที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับ อย่างใดก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ ให้พิจารณาให้ดีๆครับเอาเบิ่งตัวเลขครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้แหละครับตัวเน้นตัวหนักก็คือที่ตัวที่เพิ่น วงกลมให้นี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ วงกลมก็มี6 3 7 3 4 6 2 9 3 9 4 0 6 8อันนี้คือชุดที่เพิ่นวงกลมนะครับ เอาถ่ายคลิปพศกา ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะครับก็ขอให้มีโชคนำกันครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ